Camry ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ติดตั้งจอ iTouch เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ กำลังสอนลูกค้า ใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีติดชุดยกฝากระโปรงท้ายนะครับ ช่างกำลังติดตั้งอยู่ เป็นโปรโมชั่นแถมลูกค้าไป แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ ยางกันรอยนะครับ เวลาเปิดประตูเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังรีวิวนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังทดสอบระบบการสั่งงานด้วยเสียงอยู่
ตรงนี้ อ๋อทดสอบการใช้งาน
สะพานพระราม 8
ก็คือตอนนี้กำลังทดสอบการทำงานอยู่ครับ ขึ้นเรียบร้อยนะฮะ
ก็คือสั่งการได้ด้วยเสียง
ได้ครับ โอเคคันนี้ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับ ตั้งชุดยกฝากระโปรงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เวลาเปิดก็จะยกสุดอย่างนี้นะครับ อันนี้เราติดเป็นโปรโมชั่นในชุดแถมให้ลูกค้าไปนะครับ